จังหวัดพัทลุงเปิดขายซองประมูลสัมปทานรังนกบนเกาะสี่เกาะห้าตำบลเกาะหมาอำเภอปากพยูนมาแล้ว 8 ครั้งนะคะ หลังสัมปทานกับบริษัทเดิมหมดลงเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน จากเดิมตั้งราคาไว้ 500 ล้านบาท จากสัมปทานเมื่อ 5 ปี 450 ล้านบาท แต่ว่าจนถึงขณะนี้ค่ะ ยังไม่มีบริษัทใดเข้าร่วมประมูลเลยนะคะ เนื่องจากว่ารังนกส่งออกไม่ได้ค่ะทำให้คณะกรรมการพิจารณาจัดเก็บอากรรังนกอีแอ่นจังหวัดพัทลุงปรับลดราคาสัมปทานลงมาเหลือ 360 ล้านบาท และกำหนดให้มีการยื่นซองประมูลอีกครั้งวันที่ 13 สิงหาคม นับตั้งแต่ว่างเว้นผู้ได้รับสัมปทาน และมีการจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลเพียง 3 วัน หรือเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน จังหวัดก็ได้รับรายงานการลอบเข้าไปขโมยรังนกค่ะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่จับผู้ก่อเหตุได้ 3 คนที่ลักลอบเข้าไปขโมยรังนก แต่มีความพยายามจากนักการเมืองท้องถิ่นบางคนค่ะ ที่พยายามวิ่งเต้นเพื่อไม่ให้ตำรวจนั้นมาดำเนินคดี ขณะเดียวกันก็มีความพยายามในการอ้างชื่อข้าราชการระดับสูงของจังหวัดเข้าไปขโมยรังนกทำให้นายกู้เกียรติวงกระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันค่ะ